สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอกบินบุรี จังหวัด ปราจีนบุรีพี่น้องครับอยู่ที่บ้านสวนหมู่ 10 ตำบลวังดาน นะครับผมวันนี้ ผมพาพี่น้อง มาชมราคา วัวงามวัวเอฟนะครับวัวท้องวัวแม่ลูกวันนี้ครบหมดเลยมีตั้งแต่ F1 F3 นะครับ กระทบฮินดูบาซิน วันนี้เปิดราคาให้พี่น้องได้ชมนะครับราคานี้พี่น้องผมคิดว่ายังไงซะก็ ต่อยอดได้แน่ๆพี่น้อง ซื้อ2ได้3ก็มีนะครับ โอ้โหเนื้อตัวแต่ละตัวเม็ดสีแต่ละตัวนี่ถือว่าจัดจ้านไม่แพ้ที่อื่นเลย เอาละครับผมไม่พูดมากครับเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันครับ ครับผมพี่น้องครับมาดูตัวแรกกันเลย <coughs> นี่คือสถานะคือ F1 นะครับพี่น้องครับ พี่น้องจุดเด่นไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ เม็ดสีครับผมเห็นอย่างนี้แน่นอนเลยครับนี่คือ F1 เท่านั้นนะครับผม ส่วนสูงประมาณ 140 บวกพี่น้องวัดแล้วนะครับผมก่อนถ่ายทำนี่มีการวัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ วัวตัวนี้คือ CHJ 11/62 พี่น้องโลโก้ตามที่เห็นเลยนะครับ สถานะ F1 นะครับเกิดเมื่อวันที่ 20 เดือน 11 2019 อายุ 2 ปี 10 เดือน ส่วนสูง 140 บอกไปแล้วนะครับผม ตัวเขาเองเป็นลูกของ Red Dragon นะครับนะ สายสติงเล พี่น้อง นะครับแล้วก็ เคยมีลูกมาแล้ว1ตัว นะครับผม ตอนนี้ ท้องแล้วนะครับผมท้องกับ KF31 นะฮะ ประมาณ4เดือน นะครับผมกำหนดคลอด กุมภา66พี่น้องอีกไม่กี่เดือนนะครับนะจะครบกำหนดคลอดแล้ววัวจะตื่นนิดนึงพี่น้อง วัวผมเพิ่งมาถึงพอดีนะครับ วัวจะตื่นนิดนึง นะครับผม นะฮะ F1 ท้องกับ KF31 นะครับ วัวตัวนี้อายุ2ปี10เดือนโดยประมาณนะฮะ นะครับเม็ดสีดีมากๆพี่น้อง แดงเข้มแดงเม็ดมะขามอยู่ที่นี่เลย พี่น้องครับตำหนิไม่มีนะครับผมนมสีเต้าชัดเจน นั่นแหละครับ นะฮะ วัว ใต้ท้องมีลายนิดนึงพี่น้องนอกนั้นไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนี่ฮะ โคนหางสวยนะครับเพศดำสนิทนะครับผม นี่มุมนี้นะครับนี่ฮะ ใบหูขลิบหูดำนะครับ วัว โบ๊ทเข้มมากตัวนี้สีไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง สีจัดมากนะฮะ น้อยคนน้อย เรียกได้ว่า ไม่ค่อยได้เจอนะครับวัวที่เป็นสีแบบนี้นะฮะ นั่นแหละครับคือจุดเด่นของเขานะครับผม ราคาวันนี้นะฮะ F1 ท้องนะครับเปิดไว้ที่ 88,000 บาท พี่น้องราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่ง นะครับผม ราคานี้ถามว่าต่อรองได้ไหม ก็ลองโทรมาคุยนะครับเบอร์โทรตามที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับผม F1 อายุ 2 ปี 10 เดือนท้อง KF31 4 เดือน สูง 140 88,000 บาทโทรเข้ามาครับ เอาละครับพี่น้องครับมาถึงตัวที่2นะฮะ สูงใหญ่ขึ้นมาอีกพี่น้อง ตัวนี้ก็สถานะก็เป็น F1 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโลโก้ก่อนนะครับ CHJ นะครับ 9/62 นะครับพี่น้องตัวนี้สถานะ F1 นะครับผม เกิดเมื่อวันที่ 24 เดือน 9 2019 พี่น้องครับ อายุประมาณ 3 ปี นะครับยังไม่เต็มดีนะครับ ส่วนสูง <coughs> วัดแล้วนะครับผม 155 บวกตัวนี้นะฮะบวกประมาณ 2-3 เซนเลยพี่น้องแต่ผมตีไว้ 155 พอนะครับ ต้องให้พี่น้องมาดูตัวจริงก่อนนะฮะถึงจะได้รู้ว่าวัวมันสูงจริงๆนะครับผม <coughs> ตัวนี้เป็นลูกของ JS11 พี่น้องครับ <coughs> สายวินเชสเตอร์นะครับพ่อของเขานะวันนี้เปิดราคาพร้อมกัน แม่ลูก แล้วที่สำคัญคือแม่ท้องแล้ว แม่ท้อง 4 เดือนพี่น้องครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวลูกติดเขานะ เดี๋ยวผมดูพาพี่น้องดูตัวแม่ตัวนี้ก่อนนะครับ ท้องกับกาเลต KF 68 ประมาณ 4 เดือน พี่น้องครับ นะฮะ ประกันท้องให้เลยนะครับผม ให้หมอมาตรวจมาล้วงได้นะครับ ตัวลูกนะฮะตอนนี้อยู่อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแม่เต็มๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูลูกของเขานะ เปิดพร้อมกันเลยวันนี้ ก็เท่ากับว่าพี่น้อง ซื้อ2ได้3แน่ๆนะครับลูกติด1ลูกในท้องอีก1นะครับ วัว ออกกระทบนิดๆนะครับพี่น้องครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับผมเม็ดสีไม่ต้องห่วงครับนมสี่หัวชัดเจนนะครับ <coughs> ข้อขาดำสี่ข้างเลยนะครับ เพศ ดำสนิทพี่น้องเนี่ยฮะ นะครับเห็นหมดทุกสัตว์ทุกส่วนแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูน้องไปดูลูกของเขาแล้วก็บอกราคากันครับผม เนี่ยแหละครับพี่น้องครับลูกของเขา เกิดจากพ่อพันธุ์เลือดร้อย ผสมตัวมา พี่น้องอายุประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ลำตัวดีโครงสร้างดี นะครับติดโบ๊ทเรียบร้อยหน้าตาหล่อมากพี่น้องสูงประมาณสัก135ได้ตัวลูกของเขานะฮะ เป็นลูกของแม่ตัวนั้นนะครับรับประกันเลยนะครับ <coughs> นะครับผมเนี่ยฮะเกิดจากพ่อพันธุ์เลือดร้อยผสมตัวมานะครับ แม่ลูกคู่นี้นะครับผมเน้นอีกทีนะครับแม่อายุ3ปีสูงประมาณ155บวก นะครับผมเป็นสายของวินเชสเตอร์สถานะคือ F1 นะฮะ ส่วนตัวลูกนะครับ <coughs> เป็นลูกของ พ่อพันธุ์เลือดร้อยผสมตัวมาอายุประมาณ 7-8 เดือนนะครับ เนี่ยแหละฮะสูงประมาณ135แล้วที่สำคัญคือตัวแม่ท้องแล้วท้องกับ KF68 กาเรต KF68 พี่น้องประมาณ4 เดือนนะฮะ ราคาเปิดไว้ที่ 135,000 พี่น้องได้3ตัว นะครับ ได้ไปเลย3ตัวแน่ๆเพราะว่าประกันท้องให้ด้วย นะครับผมถัวแล้วตกตัวไม่กี่ตังเองพี่น้องนะครับ เอาละครับนี่คือ คู่แม่ลูกคู่ที่2เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับผม เดี๋ยวผมให้ดูลูกท้ายลูกนิดนึงนะครับ นี่เลย นะฮะไข่ดำสนิทนะครับ เนื้อตัวดีมากนี่เกิดจากพ่อพันธุ์เลือดร้อยผสมตัวนะครับ เนี่ยฮะนี่คือลูกของเขาครับผม ครับผมพี่น้องครับมาถึงตัวที่3ตัวนี้บอกได้เลยพี่น้องใหญ่มากๆเลยนะฮะ เป็น สายกระทบฮินดูบาซินพี่น้องครับ ฮินดูจะเหลือเยอะหน่อยนะฮะเนี่ยครับ ใบหน้าเป็นแบบนี้นะครับ หู ใบหูจะยาวอยู่นิดนึงนะครับ สถานะแม่นี้คือ ท้อง8เดือน นิดๆแล้วพี่น้องกำหนดคลอด ประมาณ23 24ถึงประมาณ28กันยายนนี้แหละครับพี่น้องเดือนนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ ผมให้ดูความใหญ่ก่อน นะครับ วัวตัวนี้เคยมีลูกมาแล้ว5ตัว นะครับในท้องคือตัวที่6อายุประมาณ10ปี พี่น้องครับข้อมูลนี้มาจากเจ้าของวัวนะครับนะ ส่วนสูง วัดแล้วนะครับช่วงท้ายนะ155บวก พี่น้อง จุดเด่นคือส่งลูก ได้สวยมาก เดี๋ยวผมให้ดูลูกตัวล่าสุดที่อยู่ข้างๆเขาเนี่ยนะครับ นี่คือลูกตัวล่าสุดของเขาเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวลูก ดูเนื้อดูตัวหน่อย ตัวนี้เกิดจากพ่อ KF31 นะครับนี่คือลูกตัวล่าสุดนะครับ นะฮะพี่น้องดูเอาเลย นะครับสูงแล้ว150ได้ตัวนี้ดูนะฮะ นี่คือลูกตัวล่าสุดนะครับเกิดจากแม่นี้นะเนี่ยนะฮะเกิดจากแม่นี้แล้วก็ ท่านเจ้าของวัวบอกว่าใส่ฮินดูก็ได้ฮินดูนี่ลูกตัวก่อนหน้าของเขาพี่น้อง พูดง่ายๆว่าใส่อันไหนได้อันนั้นนะครับแม่นี้นะฮะเนี่ยครับ ดูครับ นี่ก็เป็นลูกของเขานะตัวนี้ สวยมากพี่น้องส่งลูกแต่ละตัวเนี่ย ทีนี้กลับมาที่ตัวแม่ <coughs> เนี่ยแหละฮะ สูง155บวกอายุประมาณ10ปีนะครับ ท้องแล้วกับเจ้าลิโก้ นะฮะ ท้องประมาณ8เดือนกำหนดคลอด28กันยา65ก็คือเดือนนี้แหละพี่น้องท้อง8เดือนกว่าๆนะครับราคาวันนี้เปิดไว้ที่ 120,000 บาท ต่อรองได้พี่น้องตัวนี้นะฮะคุยได้นะครับ เรื่องความโบ๊ทไม่ต้องห่วงนะครับ ใบหน้าเริ่มตั้งแต่ขอบตามาสันจมูกดั้งจมูก จมูกใบหู ติดโบ๊ทเรียบร้อยเพศดำสนิทนะฮะ เนี่ยครับ ตำหนิไม่มีนะครับนม4หัว ชัดเจนนะครับ มุมนี้ก็เหมือนกันเนี่ยฮะ เป็นวัวอ่างใหญ่เป็นวัว ฮินดูลูกกระทบที่ ลำตัวค่อนข้างลึกมากตัวนี้นะฮะพี่น้องดูเอานะครับแนะนำมาดูตัวจริงเลยนะครับมาเห็นแล้วจะบอกว่าโอ้โหพูดจาภาษาวัวพูดจริงนะฮะไม่ได้โกหกนะครับต้องมาดูตัวถ้าไม่เชื่อสายตาในโทรศัพท์ไม่เชื่อเสียงนุ่มๆหล่อๆแบบนี้ก็ต้องมาดูตัวจริงแหละครับนะฮะ เอาละครับพี่น้องครับ 120,000 บาทต่อรองได้โทรเข้ามาครับ ครับผมพี่น้องครับตัวสุดท้ายขออนุญาต เปิดในคอกเลยนะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่ขุมครับผม เนี่ยฮะ สถานะคือเป็น F3 พี่น้องมีใบนะครับ เป็น F3 มีใบ เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือน 9 2021 อายุ จะครบ 1 ปี นะครับ ในวันที่ผมถ่ายทำอยู่เนี่ยคือวันที่ 3 นะอีก 6 วันนะครับครบ 1 ปี วัวตัวนี้เชื่องมากๆพี่น้องดูเอาเลยนะครับเรื่องความโบ๊ทนะฮะติดให้เรียบร้อย นะครับใบหู จมูกนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเพศนะครับ เอาแล้วฟังประวัติของเขาก่อนนะครับผม สูงประมาณ 130 พี่น้อง <coughs> อายุประมาณ 1 ปี ตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกของ CHJ 002 <coughs> ตัวพ่อเป็นสายทูบาดอร์นะครับส่วนตัวแม่ของเขาก็คือ CHJ 8/62 นะครับสายพยาโซเจมบอลพี่น้องครับเดี๋ยวให้ดูท้ายก่อน เนี่ยครับ <coughs> เพศดำนะครับผม ลึงสวย ชิดสวยนะครับวัว สูงประมาณ 130 นะครับ สถานะคือ F3 มีใบ มีหลอดนะครับเนี่ยฮะ เปิดราคาไว้ที่ <coughs> 85,000 บาท <coughs> พี่น้องเอ๋ย F3 85,000 นะฮะ F3 เท่าที่ผมไปเปิดมาก็ แสนสองแสนกลางๆนะครับ แสนปลายๆก็มี แต่วันนี้ F3 85,000 พี่น้องเอาไปทำให้โต เอาไปปรับโครงสร้างอายุเขาได้ ลูกแยกเพศออกมาก็เป็น F4 แล้วพี่น้องตัวนี้นะครับ เอาละครับ <coughs> สนใจยังไงก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลย CHJ 1 นะครับ เนี่ยฮะโลโก้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม F3 85,000พี่น้องสูง100ประมาณ130นะครับบวกลบนะครับ85,000 บาท รีบๆโทรเข้ามาเลยครับผม ครับผมพี่น้องครับนอกจากตัวที่เปิดราคาให้ชมแล้วเนี่ย นอกนั้นเนี่ยยังมีวัวอีกหลายตัวเลยนะครับถ้าพี่น้องมาเที่ยวมาชมฟาร์มนี้เนี่ย รับรองเลยว่าพี่น้องจะได้เห็นวัวสวยๆงามๆอีกหลายตัวเลยนะครับหรือว่าถ้าชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนเนี่ยก็ลองมาดูมาสอบถามท่านเจ้าของวัวเจ้าของฟาร์มดูนะครับว่าตัวนี้ <coughs> ขายไหมตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะครับเน้นนะครับวัวอยู่ที่ ตำบลวังดานอำเภอ กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีพี่น้องเบอร์โทรตามที่ขึ้นให้เลยครับผมเนี่ยฮะอย่างเงี้ย สวยๆอย่างเงี้ยพี่น้องลองมาสอบถามดูแล้วกันนะครับว่า เจ้าของวัวขายไหมถ้าขายเปิดเท่าไหร่นะฮะส่วนตัวที่ขายตัวที่บอกก็เห็นไปแล้วนะครับในคลิปนะครับนะ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วพี่น้องนะครับ F1 ท้อง 80,000 กว่าบาทนะครับแม่ลูก แม่ท้องลูกติด นะฮะ 135,000 โอ้โหพี่น้องเอ๋ยราคาสุดคุ้มจริงๆเอาละครับพี่น้องครับเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พูดจาภาษาวัวนะครับได้หาวัวดีๆวัวสวยๆวัวงามๆแบบนี้แหละครับมาฝากพี่น้อง FC อยู่เป็นประจำนะครับเช่นเคยนะครับพี่น้องครับถ้าเกิดพี่น้องมีวัวอยากจะขายมีควายอยากจะขายนะฮะไม่รู้จะไปขายที่ไหนไม่รู้จะขายให้ใครนะครับอยากจะขายออกสื่ออยากจะขายลง YouTube นะฮะ ติดต่อมาที่เบอร์พูดจาภาษาวัวได้เลยไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนของประเทศนี้พูดจาภาษาวัวสามารถทำคลิปขายวัวให้ท่าน ได้หมดเลย ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ